เฮ้ยน็อต มึงช่วยหาไอ้หานี่ให้กูหน่อยได้ไหมวะ มึงให้กูเท่าไหร่ล่ะ กูให้มึงก่อนพันหนึ่งเดี๋ยวกูให้มึงอีกสองพัน ได้ แต่มึงอย่าเบี้ยวแล้วกัน เออนะช่วยๆกันหน่อย เฮ้ยเคกูเจอมึงละ ไหนมึงเอามาดูดิ อ่ะ ใครวะ มันชื่อไอ้เมฆอยู่ห้องเจ็ด อ๋อไอ้นี่เหรอ ตอนนี้ครับผมมีเงินในบัญชีสามหมื่นกว่าครับผมดูครับ แบบ ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอามาแจกทุกคนดีกว่าครับถ้าแบบ เข้าบ้านไปแล้วใช้ เชี่ยถึงเวลาแล้วว่ะ
เฮ้ยแก ดูเคนั่นนี่โอ้ยหล่อก็หล่อน่ารักก็น่ารักบ้านก็รวยอีก
เออใช่ใช่เคโคตรน่ารักเลยอ่ะใครได้เป็นแฟนคงจะดีเนาะ
เฮ้ยทันดูอะไรกันอยู่วะ
ก็ดูมึงไง กูไม่น่าเป็นเพื่อนแบบมึงเลยวะ
แม่งเคไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลยว่ะ
เออจริงรู้อย่างงี้นะไม่ชอบตั้งนานแล้ว
เฮ้อ
เคนี่มันคืออะไร เนี่ย เขาส่งมาเนี่ยหนี้สินทั้งนั้นเลยอะทำไมหนูทำอย่างนี้ แม่ตั้งใจให้หนูส่งเรียนทำไมหนูทำอย่างนี้